ขอสองมือ โอเค หาพื้นที่ให้ตัวเอง ขออย่างเดียว อย่าเหยียบเท้ากัน อย่าเหยียบเท้ากัน และขออีกอย่างหนึ่งขอให้คุณรับให้มั่น อย่าให้หล่นพื้นนะฮะ ภาพจะได้ออกมาสวยๆ คุณแพทพร้อมนะ พี่จะนับแค่ห้าสี่สามสองหนึ่งนะฮะ จะมีโยนหลอกไหมอันนี้ไม่รู้แล้วแต่เดี๋ยวนับให้ ถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ยเขาหลอกเขาหลอกเอ้ยโอ้หลอกยังไงเนี่ย โยนจริงซะแล้ว โอเค สาวผู้โชคดี เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยจ้ะ ขอคุยด้วยหน่อย เธอคือใคร เป็นใครมาจากไหน เป็นเพื่อนของใคร
ต้องหาแฟนแล้วล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไม่ประจำตัวผู้โชคดีเลยครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะ ชื่ออะไรเป็นอะไรกับเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวเป็นเพื่อนฝั่งไหนยังไงครับ เชิญครับ
ค่ะวันนี้เข้ามาในงานพอดีเป็น FC ตั๊กแตนชลดาค่ะ
เป็นเพื่อนด้วย
เอ้าไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยเหรอฮะ
เป็นเพื่อนด้วย
คือเป็นเป็นเพื่อนแม่ด้วยค่ะ
เพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนคุณแม่ด้วย
แม่โทร
แต่ก็วันนี้เนี่ยเห็นว่าเขาถามหาว่าใครยังโสดอยู่ใครจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เอ้ยเราตรงคอนเซปต์พอดี
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยมาเลย แล้วมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มี
เอาพูดดังๆฮะมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีแฟนนะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ
โอ๊ย
เอ่อไลน์อะไรเบอร์อะไรจะให้เลยไหมฮะ <laughs> อุ๊ยเกือบพูดแล้วนะ เกือบพูดแล้วนะจำเสื้อกับกางเกงเขาให้ดีนะฮะ เดี๋ยวเขาอยู่ฝั่งนู้นตามไปขอเบอร์ได้อะอยากให้คุณอะไรนะครับ ชื่อคุณอะไรนะ คุณอะไรครับชื่อ
ชื่อหวานค่ะ
คุณหวานอยากให้อวยพรให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มางานน้องแพทกับน้องไฟนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้อยู่ อยู่เอ่ออยู่
เกินเกินเกิน
ขอให้มีความสุขและอยู่เอ่อมีลูกมีหลาน เยอะๆนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เมื่อกี้รับดอกไม้แล้วใช่ไหมเพลงอะไรนะเมื่อกี้ ต้องเต้นปะ
เดี๋ยวไม่หยุดนะ
ฮะ
เดี๋ยวเต้นไม่หยุด
ต้องเต้นบนเวทีหรือเปล่าคะ เมื่อกี้คนข้างล่างไม่เห็นอ่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะ
เต้นเต้นเต้น
ได้ได้ดอกไม้แล้วต้องเต้นนะคะ
เอ๊ะ
ขอขอเพลงเมื่อสักครู่หน่อยค่ะ
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้ายขวา twerk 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 แล้ว
อ้าวไปไป
ขึ้นบัง เชิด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 หยุด pose สวยไหมไหว
อ่า
สุด
ฟังฟัง
ปัง ปังปังปังตีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง Pretty girls on my basie สุดปัง
โอเคฮะ
ปัง
โอเค โอเค